โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับ วันนี้ก็เป็น EP สี่ ของการปูพื้นฐาน Modbus อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ในตอนที่แล้วเราพูดกันเรื่องการ config อาร์ เอส สี่แปดห้า port setting กันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาโฟกัสกันเรื่องของ Modbus Request Commands นะครับ ก็คือคำสั่งต่างๆ โดยวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสแค่ตัวเดียวเลยคือการ read coil อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการพยายามจะทำในคลิปนี้นะครับ ก็คือทำการอ่านบล็อกที่เป็นคอยของตัว slave ก็อย่างที่เราพูดกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ในภาษา Modbus จะมี master กับ slave โดยที่ master เนี่ยจะเป็นผู้เดียวในเครือข่ายที่ออกคำสั่งไปให้ slave นะครับ ส่วน slave นี่ก็มีแค่หน้าที่ที่ต้องทำตามอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นคำสั่งของตัวเอง อย่างในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการจะอ่านค่า output coil ของ slave นะครับ แล้วก็เราต้องการจะส่งคำสั่งชุดนี้ไปที่ slave ที่มี unit ไอ ดี ที่ หนึ่ง แล้วเราก็ต้องการให้ที่อยู่ของ memory หรือว่า start address นะครับ เริ่มต้นจากตำแหน่ง เอช ศูนย์ นะครับ อันนี้ผมพูดในแง่ของเลขฐาน สิบหก นะครับ จริงๆก็คือ ศูนย์แหละครับ แต่ก็ผมพูดในเชิงเลขฐาน สิบหก ให้มันชินนะครับ เอช ศูนย์ แล้วเราก็ต้องการจำนวนของบล็อกคือ สิบ บล็อกนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับรูปนี้นะครับ ก็คือมีบล็อกทั้งหมด สิบ บล็อก แล้วก็มี address ตั้งแต่ เอช ศูนย์ ถึง เอช เก้า ก็คือ ศูนย์ ถึง เก้า มัน สิบ บล็อกใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการอ่านข้อมูลแต่ละตัวมาไว้ที่ master นะครับ คราวนี้เนี่ยคำสั่งของการส่ง Modbus command นะครับในเจ้าตัว PLC AMSAMOTION เนี่ยเขาจะใช้เหมือนเจ้าตัว Mitsubishi นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันที่มันชื่อว่า เอ ดี พี อาร์ ดับเบิลยู นะครับ หากท่านใช้แบรนด์อื่นก็ต้องไปดูใน documentation เอานะครับ ว่าท่านจะส่งคำสั่ง Modbus command ออกไปยังไง โดยที่ manual ของเขาเนี่ยมาเป็นภาษาจีนก็จริง แต่ว่าผมลองเอามาเทียบกับทาง manual ของ Mitsubishi เนี่ยปรากฏว่าเขาเขาทำมาคล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถอ้างอิงจาก manual ได้นะครับ โดยที่โครงสร้างของคำสั่งจะเป็นอย่างนี้ครับ โครงสร้างของคำสั่งจะมีทั้งหมด ห้า พารามิเตอร์ที่เราต้องกำหนดโดยเรียงจาก Modbus Unit ไอ ดี โค้ดของคำสั่ง ตำแหน่งเริ่มต้นของ Modbus address จำนวนบล็อกที่ต้องการจะอ่าน แล้วก็ตำแหน่งเก็บข้อมูลถ้าเป็นการ read อย่างในกรณีนี้โค้ดถ้าสมมติว่าเป็น เอ ดี พี อาร์ ดับเบิลยู เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ เอช ศูนย์ เอ ดี ศูนย์ เนี่ยเราสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเราสั่งให้อ่านคอย เพราะว่าโค้ดคำสั่งเป็น เอช หนึ่ง นะครับ การอ่านคอย ให้อ่านคอยของข้อมูลตำแหน่งเริ่มต้นที่ Modbus address เอช ศูนย์ จำนวนทั้งหมด สิบ บล็อกของ device ที่มี unit ไอ ดี เป็น หนึ่ง มาเก็บข้อมูลไว้ใน ดี ศูนย์ อันเนี้ยคำสั่งบรรทัดเดียวเนี่ยผมสามารถแปลได้เป็นภาษาไทยประมาณนี้นะครับ คราวนี้คำถามต่อมาก็คือแล้ว Modbus address เอช ศูนย์ ของตัว slave เนี่ยครับมันเก็บค่าอะไรอยู่ แล้วเราพูดกันแค่คอย แล้วคอยเนี่ยมันคือ output หรือ Auxiliary Relay อันนี้เนี่ยคำตอบนะครับว่า Modbus address เอช ศูนย์ เก็บค่าอะไรก็คือมันขึ้นอยู่กับการกำหนด Modbus Memory Mapping โดยในคู่มือเนี่ยเขาบอกให้ไปกำหนดโดยการส่งข้อมูลที่เป็นเลขฐาน สิบหก ไปที่ address ดี แปดสี่แปดศูนย์ ของตัว slave นะครับ มาลองดูกันครับว่าหมายถึงอะไร อันเนี้ยเป็นข้อมูลของการ config Modbus Memory Mapping ของฝั่ง slave มันเป็นภาษาจีนก็จริงแต่ผมลองแปลแล้วสรุปได้ว่าในการกำหนดการ mapping ของ Modbus address ในตัว AMSAMOTION เนี่ยนะครับ เราจะใช้ข้อมูลเลขฐาน สิบหก มาแตกออกเป็นข้อมูลเลขฐาน สองจำนวน สิบหก บิต แล้วเขาก็เขียนเอาไว้ว่าเขาจะแบ่งชุดข้อมูลบิตเป็น สาม บิตแรกกับ สิบสาม บิตหลัง โดยที่ สาม บิตแรกเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดชนิดของคอย สิบสาม บิตหลังเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดตำแหน่งเริ่มต้น อย่างเช่น สมมุติในกรณีนี้ถ้าเราทำให้ สาม บิตแรกเป็น ศูนย์ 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 ในคู่มือเขาบอกว่ามันเป็นการกำหนด Modbus Memory ให้ map เข้ากับ Y หรือ output ของตัว slave นะครับ ส่วน สิบสาม บิตหลังเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเริ่มนับตั้งแต่ Y อะไร ถ้าผมทำให้ทุกอย่างเป็นศูนย์ทั้งหมดก็คือหมายถึงว่าเราต้องการให้ค่า เอช ศูนย์ ของ slave เริ่มต้นที่ วาย ศูนย์ เพราะว่า สาม บิตแรกเป็น ศูนย์ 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 คือการบอกว่าเป็น Y ชุด สิบสาม บิตหลังเป็น ศูนย์ ทั้งหมดเลย ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นคือ ศูนย์ ก็คือ วาย ศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าลองมาดูในรูปนี้ สมมุติว่าเราต้องการอ่านค่า Modbus address เอช ศูนย์ เอช เก้า เนี่ย มันก็คือการ map Y เข้ากับ H ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอช ศูนย์ จะเก็บค่า วาย ศูนย์ เอช หนึ่ง จะเก็บค่า วาย หนึ่ง เอช เจ็ด จะเก็บค่า วาย เจ็ด เอช แปด จะเก็บค่า วาย สิบ เพราะว่ามันไม่มี วาย แปด นะครับ มันต้องจาก เจ็ด แล้วไป สิบ เอช เก้า ก็จะเก็บค่า วาย สิบเอ็ด ก็เป็น output สุดท้ายของเจ้าตัว PLC ตัวนี้นะครับผม เรามาลองทำจริงเลยดีกว่านะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าเรื่องการ mapping เมื่อกี้ผลลัพธ์มันจะมาเป็นยังไง อย่างแรกนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดโปรแกรมของตอนที่แล้วมาแล้วนะครับ ก็คือเรามีโค้ดของการ config อาร์ เอส สี่แปดห้า ไปแล้วนะครับ ถัดมาเราต้องการจะส่งคำสั่ง read coil ใช่ไหมครับ ก่อนจะส่งคำสั่ง read coil ก็ต้องมา config ก่อนว่า coil ที่จะ read ในฝั่ง slave เนี่ยเราจะกำหนดให้มันเป็น y ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราพูดกันแล้ว วิธีทำก็คือทำการ move ค่าที่เป็นศูนย์ทั้งหมดจำได้ไหมครับ ไปที่ ดี แปดสี่แปดศูนย์ อันนี้เป็นการ config coil ของฝั่ง slave จากนั้นเพื่อเป็นการทดสอบตอนอ่านว่าอ่านได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองทำการ ทำให้ y บางตัวมันติดตลอดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ เอ็ม แปดพัน นะครับ always on แล้วผมก็ทำให้ตัวเอาเป็น วาย ศูนย์ กับ วาย สอง ติดแล้วกันครับ แปลว่าถ้าสมมุติว่า วาย ศูนย์ กับ วาย สอง ติด ถ้าเราดูเป็นเลขฐาน สอง เนี่ย มันจะได้เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ถ้าเป็นค่าเลขฐาน สิบ เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ ห้า แปลว่าเดี๋ยวตอนนี้เราคาดหวังแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวพอเราอ่านมันใน master เนี่ย มันต้องเอาค่า ห้า เนี่ยมาใส่ให้เรา จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเขียนโปรแกรม ladder นี่เข้าไปที่ฝั่ง slave ก่อนนะครับ โอเค ผมก็เลือกแค่ตัว main program นะครับ กด yes ไป โอเค โอเคครับ ตอนนี้ฝั่ง slave ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า ว าย ศูนย์ กับ ว าย สอง ติดรอแล้วนะครับ แล้วก็ไฟคอมนี่ยังไม่ติดนะครับ เพราะยังไม่มีการสื่อสารระหว่าง master เลย ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูโค้ดฝั่ง master กัน โครงสร้างของโค้ดที่ผมมักจะทำนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมจะใช้ always on นะครับ ในการ set เอ็ม ศูนย์ ให้มันทำอะไรบางอย่าง ซึ่งใน เอ็ม ศูนย์ เนี่ย ผมจะให้มันใช้คำสั่ง modbus มาใช่ไหมครับ ผมก็ต้องใช้ instruction ที่มันเป็น adprw โดยที่ตัวแปรก็เราพูดกันแล้ว ก็จะเป็น เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ เอช ศูนย์ เอ ดี ศูนย์ นะครับ ก็หมายถึงว่าใช้ฟังก์ชันโค้ดหนึ่งคือการ read coil read ที่ unit ไอ ดี หนึ่ง ตำแหน่งเริ่มต้น เอช ศูนย์ จำนวน เอช ศูนย์ เอ ก็คือ สิบ บล็อก แล้วเก็บข้อมูลเนี้ยมาใส่ไว้ที่ ดี ศูนย์ ในฝั่ง master จากนั้นยังไม่พอครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้ตัว flag เอ็ม แปดศูนย์สองเก้า เป็นตัวเช็คว่าคำสั่งเนี่ยถูกส่งไปเรียบร้อยแล้ว พอคำสั่งถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะให้มันทำการ reset เอ็ม ศูนย์ คำสั่งการ read coil ตรงนี้ก็จะทำการสั่งไปเรื่อยๆเป็น loop ผมก็ทำการ compile วันนี้ทุกท่านก็สามารถเขียนตามได้เลยนะครับ ลองทำตามไปด้วยกันดู จากนั้นก็เดี๋ยวทำการเขียนโปรแกรมไปที่เจ้าตัว master นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมลอง monitor master ดู โอเค อย่างแรกเลยครับ ถ้าเราลองมาดูที่ตัว พี แอล ซี นะครับ จะสังเกตว่าจะมีไฟกระพริบตรงคอมนะครับ ตรงนี้เข้าใจว่าการสื่อสารเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ คราวนี้เราพอมาดูที่โค้ดก็จะเห็นว่า ดี ศูนย์ ของเราเนี่ยมีค่าเป็น ห้า นะครับ เหมือนที่เราคุยกันไว้เลยใช่ไหมครับ ว่าพอ ว าย ศูนย์ และ ว าย สอง ติดเนี่ย มันคือการที่เรามีค่าบิตในเลขฐาน สอง เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เลขฐาน สิบ ก็คือ ห้า คราวนี้เพื่อความชัวร์นะครับ ทดลองนิดนึง ผมจะลองทำให้ ว าย สอง ไม่ติด ผมเอา ว าย สอง ออก ผมลบอันนี้ทิ้งไปนะครับ จะให้ ว าย ศูนย์ ของ slave ติดอย่างเดียว แปลว่าค่าที่ตัว master อ่านได้เนี่ย มันควรจะเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ห้า แล้วนะครับ ผมก็ทำการแบบนี้เลย เขียนโปรแกรมที่ slave เข้าไปใหม่เลยนะครับ ทำให้มันติดแค่ ว าย ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง โอเค ตอนนี้ ว าย สอง ไม่ติดแล้วนะครับ ติดแค่ ว าย ศูนย์ เดี๋ยวจะลองทำการ monitor ตัว master ดูนะครับ โอเคครับ จะสังเกตในโปรแกรมนะครับว่าตอนเนี้ยค่าใน ดี ศูนย์ เนี่ยมันเป็น หนึ่ง แล้ว โอเค แปลว่าตอนเนี้ยเราได้ทำการส่ง Modbus read coil command ไปที่เครือข่ายเราแล้ว แล้วเจ้า slave ตัวนี้ก็ทำการตอบรับส่งข้อมูลกลับมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบเรื่อง Modbus read coil command ไว้ตอนหน้าเราจะมาลองฟังก์ชันอื่นๆ แล้วก็ลองทำ mapping coil ที่เป็นไม่ใช่ Y และเป็น M บ้างนะครับ หรือเป็น D ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ